บทสาธยาย เรื่อง อุณหวลาหกสูตร เทวดาแห่งคลื่นความร้อนและไฟแห่งความยินดีอันประมาท ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค วลาหกสังยุตตะ ในย่อหน้าที่ 550 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาอุณหวลาหกสูตร เป็นพระสูตรที่ 54 ในวลาหกสังยุตตะ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง ชื่อของพระสูตรนี้มาจากคำว่า อุณหะ ที่แปลว่าความร้อน และวลาหกะ คือเทวดาผู้สถิตในเมฆ ชื่อนี้จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยเทวดาผู้บันดาลความร้อน หัวใจของพระสูตรนี้คือการแสดงธรรมที่คู่ขนานกับพระสูตรก่อนหน้า เพื่อตอกย้ำถึงกลไกเบื้องหลังปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ผิดปกติ โดยในครั้งนี้ได้มุ่งไปที่ความร้อนที่เกิดขึ้นอย่างผิดฤดูกาล อันเป็นผลมาจากอำนาจจิตและความยินดีของเทวดา ณ พระวิหารเชตวัน กรุงสาวัตถี ภิกษุรูปเดิมได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยคำถามที่คู่กันกับคำถามก่อนว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ความร้อนมีขึ้นในบางคราวพระเจ้าข้า คำถามนี้ตามในที่พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความไว้ ไม่ได้หมายถึงความร้อนที่เกิดขึ้นตามฤดูกาลปกติ เช่นในฤดูร้อน ซึ่งเป็นอุตุสมุฏฐาน แต่หมายถึงความร้อนที่ผิดปกติ เช่น ความร้อนที่รุนแรงเกินธรรมดาในฤดูร้อน หรือความร้อนที่เกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ในฤดูหนาว เมื่อนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสตอบ โดยทรงเปิดเผยถึงอำนาจจิตของเทวดาด้วยหลักการเดียวกันว่า ดูก่อนภิกษุ พวกเทวดาชื่อว่า อุณหวลาหกะมีอยู่ เมื่อใดพวกเทวดาพวกนั้นมีความคิดอย่างนี้ว่า ไฉนหนอ พวกเราพึงยินดีด้วยความยินดีของตน เมื่อนั้นความร้อนย่อมมีขึ้น เพราะอาศัยเจโตปนิธิ คือความตั้งใจของเทวดาพวกนั้น พระองค์ทรงสรุปว่า ดูกรภิกษุ ข้อนี้แหลคือเหตุและคือปัจจัยให้ความร้อนมีขึ้นในบางคราว หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. กฎสองชั้นแห่งธรรมชาติ อำนาจแห่งฤดูกาลและอำนาจแห่งจิต นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด การที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมคู่กันระหว่างความหนาวและความร้อน คือการตอกย้ำให้เราเห็นภาพของโลกที่ซ้อนกันอยู่สองชั้น ชั้นที่หนึ่งคือกฎแห่งอุตุ หรืออุตุสมุฏฐาน นี่คือกฎเกณฑ์ทางกายภาพที่ทำให้ฤดูหนาวย่อมหนาว ฤดูร้อนย่อมร้อน เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยทางธรรมชาติโดยปกติ ชั้นที่สองคือกฎแห่งจิต หรือเจโตปนิธิ นี่คือกฎของพลังจิตและเจตนาที่สามารถแทรกแซงหรือเสริมกำลังกฎชั้นแรกได้ทำให้ฤดูร้อนร้อนยิ่งกว่าปกติ หรือทำให้ฤดูหนาวกลับร้อนขึ้นมาได้ การเข้าใจความจริงสองชั้นนี้ทำให้เรามีสัมมาทิฏฐิ คือไม่ปฏิเสธกฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ปฏิเสธอำนาจของจิตและกรรมที่ทำงานอยู่เบื้องหลังอย่างลึกซึ้ง 2. ไฟแห่งความยินดีที่แผดเผาผู้อื่น การกระทำของอุณหวลาหกะเทวดา คืออุปมาที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ความยินดีของพวกเขาได้แปลสภาพกลายเป็นไฟ คือความร้อนที่แผดเผาสรรพชีวิตเบื้องล่าง การเล่นสนุกของพวกเขา คือความทุกข์ทรมานของมนุษย์และสัตว์ที่ต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนที่ผิดปกติ นี่คือบทเรียนที่สะท้อนมาถึงสังคมมนุษย์โดยตรง เมื่อใดก็ตามที่ผู้มีอำนาจ ผู้มั่งคั่ง หรือแม้แต่ตัวเราเอง แสวงหาความยินดีของตน โดยปราศจากความเมตตากรุณา ความยินดีนั้นก็ย่อมจะเป็นไฟที่แผดเผาผู้ที่อ่อนแอกว่าเสมอ ความสุขสบายของคนหนึ่ง อาจจะตั้งอยู่บนความทุกข์ยากของอีกคนหนึ่ง การบริโภคอย่างเกินพอดีของเรา อาจจะกลายเป็นภาวะโลกร้อนที่แผดเผาคนทั้งโลกได้ พระสูตรนี้จึงสอนให้เรารู้จักความยินดีที่ประกอบด้วยปัญญา คือความยินดีที่ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น 3. ความร้อนที่แท้จริง คือไฟกิเลสในใจ แม้ว่าความร้อนจากอำนาจเทวดาจะน่าสะพรึงกลัว แต่พระพุทธองค์ทรงสอนว่ายังมีความร้อนที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้น นั่นคือ ไฟสามกองที่ลุกโชนอยู่ในใจของปุถุชน อันได้แก่ ราคัคคิ ไฟคือราคะ โทสัคคิ ไฟคือโทสะ โมหคิ ไฟคือโมหะ ไฟทั้งสามกองนี้ คือความร้อนที่แท้จริง ที่แผดเผาจิตใจของสัตว์ทั้งหลาย ให้เร่าร้อน ทุรนทุราย และต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่สิ้นสุด ดังนั้น เป้าหมายอันสูงสุดของการปฏิบัติธรรม จึงไม่ใช่การแสวงหาอำนาจ เพื่อบันดาลความร้อนภายนอก แต่คือการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อดับไฟกิเลสภายในใจ ให้บรรลุถึงความสงบ เยือกเย็น คือพระนิพพาน ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร